จ้างอดีตสามีเซ็นหย่า ทิ้งไว้ก่อนลาโลกแจกเงินวันละล้าน อาณาจักรเจ้เล้ง ดอนเมือง รวยไม่ง้อผู้ชายจ้างอดีตสามีเซ็นหย่า700 ล้าน หนึ่งในเศรษฐีนีหมื่นล้านที่ใครก็รู้จัก เพราะความดีและชีวิตที่สู้มาตลอดจนมีเหลือกินเหลือใช้ทุกวันนี้สำหรับเจ้เล้ง ดอนเมือง หรือคุณ อาริยฉัตรอภิสิทธิ์อมรกุล ล่าสุดมีข่าวว่าเจ้าตัววางแผนสร้างความดีสุดยิ่งใหญ่ หากวันหนึ่ง ต้องจากโลกนี้ไปซึ่งเจ้าตัวยอมเปิดใจเล่าชีวิตหลังการเป็นไม่ยอมฟาดเงิน700 ล้านเลิกอดีตสามี พร้อมเมินคนเปรียบเทียบพิมรี่พายจบแล้วคือจบเจ้เล้งเป็นคนเด็ดอยู่อย่างหนึ่งเป็นคนเฉยๆเงียบๆอดทนเมื่อสุดขีดความอดทนให้ไปแล้ว ก็คิดว่าทิ้งน้ำไปคือจบไม่เคยอยากจะรู้ข่าว ไม่เคยอยากจะถามเหมือนว่าในโลกนี้ไม่มีเขาอีกแล้วคบกันมาแต่งงานอยู่ด้วยกันมา 40 กว่าปีจริงๆเวลาเก็บไว้เยอะๆมันอึดอัดพอถึงเวลามันขาดก็คือขาดไปเลย อายุ 77 แล้วค่ะเวลามันก็แย้มทีละนิด เพราะฉะนั้นเราจะไปสวยอย่างนี้ตลอดได้ไหม ก็พยายามคงที่ความสวยของตัวเองไว้แต่เรามีทุกอย่างแล้ว เชงซิมเชงซิมสบายสบายเงินก็มีและสมบัติก็เยอะ เราอยู่ปัจจุบันเราก็อยู่สบายแล้ว หลังจากนี้ไม่หาที่อยู่ให้สบายบ้างละเตรียมตัวก็บอกลูกไว้เลยงานของเรา ไม่ให้รับซองใครจะมาก็มาไม่มาก็ไม่มาเราแจกเงินคนจนทุกวันวันละล้านเลยให้แจกทุกวัน7วันจิบจิบ ถือคติธรรมธุรกิจแบบพี่เลี้ยงน้องไม่เป็นหนี้ค่อยๆทำเริ่มจากเล็กๆก่อน เราลงทุนก้อนแรก พอได้กำไรก็เอาไปลงทุนต่อเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังทำงานเฝ้าร้านทุกวัน ทำงานทั้งวันเพราะชอบทำงานตอนกลางวันจะกินข้าวที่โต๊ะทำงานพอปิดร้าน ก็ขึ้นไปชั้นบนเป็นที่นอนของเรา ตอนนี้สบายใจมากชีวิตมีความสุขแล้ว ตั้งแต่โดนผัวทิ้งก็มีคนส่งของมาปลอบใจทุกวันแทบไม่ได้ซื้อของกินเองพอเป็นโสดปั๊บมีคนมาสมัครเป็นสามีทุกวันบางคนมาหาถึงที่ทำงานเป็นทหารยศใหญ่ๆก็มี บางคนส่งจดหมายมาขอสมัครเป็นสามีทุกวันนี้กินข้าววันละมื้อเดียวตอนเช้าตื่นมาจะกินกล้วย2 ลูก และกระชายกับน้ำผลไม้ปั่นหนึ่งหยกใส่ผักปลูกเองจะทำให้อร่อย กับมะนาว2 ลูกและใส่ผลไม้ที่มีเหลือๆอยู่ก็ใส่ไปเช่นแอปเปิล สวรส กล้วยและยังกินกระชายช่วยลดความดัน ทุกวันนี้เจ๊ตื่น 5:45 น.มาปั่น จักรยานวันละ 20 กิโลทุกวันแล้ว ค่อยเข้าร้านทำงานมื้อกลางวันจะกินกับข้าว 5-6 อย่างเน้นกินผักส่วนตอนเซลล์ตอนเย็นจะไม่กิน